สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบหกนาฬิกา แจ้งข่าวท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบครับ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้ สี่ กลุ่มรับเงินครับ ก็เป็นเงินที่รับปกติทุกเดือนนั่นแหละครับ โดยปกติเงินเหล่านี้เขาจ่ายทุกวันที่ สิบ ของเดือน แต่เนื่องจากเดือนใดวันที่ สิบ เป็นวันหยุด ก็เลื่อนมาจ่ายวันทำการก่อนวันที่ สิบ เดือนนี้วันที่ เก้า ก็เป็นวันหยุดนะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยวันที่ สิบ ก็เป็นวันหยุด เงินชนิดนี้เขาจึงจ่ายวันที่ แปด พฤศจิกายน หกเจ็ด สี่ กลุ่มที่จะได้เงินมีดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ที่ยื่นเรื่องขอรับเงินกับอบต.หรือเทศบาลเอาไว้ อันนี้จะได้เดือนละ ห้าร้อย บาท ได้ตลอดชีพนะครับ เดือนนี้จ่ายวันที่ แปด พฤศจิกายน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ อันนี้ ห้าร้อย บาท โอนวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ กลุ่มที่สองครับ คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้ และเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปี อันนี้ได้ หกร้อย บาทครับ ก็จะได้ทุกเดือนไปจนกว่าบุตรจะอายุครบ หก ปีบริบูรณ์นะครับ แปด พฤศจิกายนครับ หกร้อย บาท เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สามครับ คนพิการครับ รับเบี้ยพิการ แปดร้อย บาทครับ สำหรับผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ ส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน บาท เบี้ยคนพิการมี สอง อัตรา รับไม่เท่ากันนะครับ แปด พฤศจิกายนโอนเข้าบัญชีครับ แปด พฤศจิกายนอีกกลุ่มครับ ก็คือผู้สูงอายุครับ รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้ยังรับอัตราเดิมครับ ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็รับวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ทั้งหมดก็คือ สี่ กลุ่มรับเงินในวันที่ แปด พฤศจิกายน นำมาแจ้งให้ทราบครับ สวัสดีครับ